ฮะ อะไรนะ อ๋อโอเค และที่อยู่ตรงหน้าฝ้ายตรงนี้ก็คือหูฟัง EPOS H3 Hybrid Gaming Headphone หูฟังตัวนี้จะเหมาะกับใครและจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ เจ้าหูฟัง EPOS H3 Hybrid Gaming Headphone ตัวนี้นะคะ เป็นหูฟังสำหรับเล่นเกม สามารถเชื่อมต่อผ่านสาย USB สายคอนโซล หรือว่าเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ค่ะ มาเรามาแกะกล่องกันค่ะ ด้านในกล่องตรงนี้นะคะก็จะมีฟองน้ำกันกระแทกของตัวหูฟังนะคะ แล้วก็ตัวหูฟังที่เราได้ออกมาแล้วเนาะตัวฟองน้ำกันกระแทกตรงนี้นะคะ จะเป็นเข้ารูปกับหูฟังเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวสินค้าเสียหายนะคะ แล้วในกล่องก็จะมีกล่องสีดำอันเล็กอีกหนึ่งอันมาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้ก็จะมีเป็นสาย USB นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายคอนโซลค่ะสำหรับเครื่องเล่นเกม แล้วก็จะมีเป็นคู่มือและใบรับประกันต่างๆค่ะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของเจ้าน้อง EPOS H3 Hybrid ตัวนี้กันเลยนะคะ ดีไซน์ภายนอกของเขาจะมาในสีดำค่ะ จะมีสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะคะ ตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าโมเดิร์นมากๆ แล้วก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ในส่วนของวัสดุของที่ครอบศีรษะตรงนี้นะคะ ด้านนอกจะทำด้วยผ้าค่ะ ด้านในจะทำจากหนังนะคะ ตรงนี้ซึ่งในส่วนตัวแล้วเนี่ยฝ้ายคิดว่าในการที่เราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยตัวหนังตัวเนี้ยจะไม่ทำให้ซับเหงื่อแล้วก็ลดการเกิดกลิ่นอับค่ะ ในส่วนของที่ครอบหูนะคะ วัสดุภายนอกตรงนี้นะคะ รอบๆเลย จะทำจากหนังค่ะ แต่ว่าในส่วนที่สัมผัสกับหูเราตรงนี้จะเป็นวัสดุคล้ายๆกับผ้ากำมะหยี่ ซึ่งตรงนี้เวลาครอบหูไปแล้วเนี่ยฝ้ายคิดว่าให้สัมผัสที่นุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ลื่นหลุดง่ายด้วย มาดูในส่วนของปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าหูฟังตัวนี้กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านซ้ายจะเป็นปุ่มเปิดปิด ช่องเสียบสาย USB และช่องเสียบสายเครื่องเล่นเกมคอนโซลค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังฝั่งขวาของหูฟังนะคะ จะเป็นปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธและสำหรับการเพิ่มลดเสียงนะคะ จะเป็นการหมุนบริเวณฝั่งขวาของหูฟังค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่กังวลว่าเจ้าหูฟังตัวนี้จะปรับขนาดได้หรือเปล่า นี่ค่ะ สามารถปรับระดับได้ถึง 10 ระดับทั้งสองข้างนะคะ ตัวปรับขนาดตรงนี้นะคะ จะทำด้วยโลหะค่ะ ซึ่งค่อนข้างแข็งแรงเลย แล้วก็จะมีตัวเลขบอกระดับการปรับขนาดด้วยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของการใช้งานไมค์ด้านข้าง ถ้าหากต้องการเปิดไมค์นะคะ เพียงแค่ดึงไมค์ลงมาให้มีเสียงดังแกรกเท่านั้นค่ะ และถ้าหากต้องการมิวหรือปิดไมค์ก็ดันไมค์ตัวนี้ขึ้นค่ะ น้ำหนักของเขาเบาเพียงแค่ 298 กรัมเท่านั้น ในส่วนของระยะเวลาการใช้งานนะคะ ตัวนี้หากชาร์จแบตเต็มแล้วเนี่ย สามารถใช้งานผ่านบลูทูธได้นานถึง 37 ชั่วโมงค่ะ และการชาร์จแบตจะชาร์จผ่านสาย USB เท่านั้นค่ะ หูฟังตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานผ่านอุปกรณ์ที่รองรับได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น mobile phone PC Xbox One PlayStation Nintendo Switch หรือว่าอุปกรณ์ที่รองรับอื่นๆค่ะ ในด้านคุณภาพเสียงของน้องเขานะคะ จะมาพร้อมระบบเสียง Surround 7.1 ค่ะ และสำหรับชาวเกมเมอร์บน PC ตัวนี้นะคะ สามารถปรับแต่งเสียงได้ โดยใช้ EPOS Gaming Suite สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ www
eposaudio.com
และในส่วนของการคุยโทรศัพท์ไปพร้อมกับการเล่นเกมนะคะ ตัวนี้ฝ้ายได้ลองเองแล้วค่ะ ฝ้ายก็จะได้ยินเสียงปลายสายกับเสียงเล่นเกมไปพร้อมๆกัน โดยที่ปลายสายไม่ได้ยินเสียงเกมที่ฝ้ายเล่นอยู่ค่ะ ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะคะ จะตัดดียังไง เดี๋ยวฝ้ายจะลอง test ไมค์ของเจ้าตัวนี้ให้ได้ฟังกันค่ะ
นี่คือการ test ไมค์ของ EPOS H3 Hybrid Gaming Headphone ขณะนี้ฝ้ายนั่งอยู่ท่ามกลางออฟฟิศที่มีเพื่อนร่วมงานเป็นจำนวนมาก กำลังทำงานด้วยเสียงการพูดคุยต่างๆ ทุกคนได้ยินเสียงรบกวนรอบข้างกันบ้างไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับหูฟัง EPOS H3 Hybrid Gaming Headphone ที่ฝ้ายได้รีวิวไป จากการที่ฝ้ายได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะฝ้ายว่าน้องเขาเนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในบางเกมเนี่ยก็จะมีเสียงฝีเท้า เสียงปืน เสียงเดินต่างๆ ตัวนี้เขาก็สามารถแยกซ้ายขวาได้ดีเลย ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ในระดับหนึ่งค่ะ ยังคงมีเสียงภายนอกอยู่บ้าง พอลองใส่น้องเขานานๆนะคะ ตัวนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามันบีบหูหรือว่ากดหูให้เจ็บสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็แอบร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ และใครที่กังวลว่าการใช้งานผ่านบลูทูธจะทำให้เสียง delay หรือเปล่า จากการที่ฝ้ายได้ลองใช้มาแล้วนะคะฝ้ายก็ว่าไม่ delay ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วไปค่ะ บ๊ายบาย